สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลหน้า YouTube และหน้า Facebook และในกลุ่มของบิ๊กจอร์สก่อนแล้วกันนะครับเริ่มต้นด้วยที่ YouTube ก่อนแล้วกันนะฮะ บิ๊กจอร์สให้แลนเดอร์ไปนะครับ พบ เลสเตอร์ซิตี้นะฮะเมื่อวานนี้สูงแรก1ลูกจบที่1เม็ดนะครับ ยกไปนะครับรู้สึกจะเป็น ลูกแรกนาทีที่2นะครับกดย้ำไม่ได้นะฮะยกไปนะครับสำหรับหน้า YouTube Big George สำหรับใน หน้า Facebook นะฮะ นี่ เรอัลเบติสครับพบเซนิตนะฮะสูงแรก1ลูกนะครับ คู่นี้น่าเสียดายมากครับโอ้โหนี่ครับ สูงแรก1ลูกจบที่ 0-0 นะครับเหลือเชื่อครับเมื่อวานนี้บิ๊กจอร์สเลือกทีมนี้ไปนะฮะ โดนครับรู้สึกจะโดน ทั่วหน้านะครับ คู่นี้ และสำหรับในกลุ่ม VP ของ Big George นะครับ กลุ่ม VIP ของ Big George นะฮะ นี่ครับในกลุ่ม VP นะฮะ บินแรกนะครับที่ Big George กดไปนะฮะเป็นบอล โคโซโวซูเปอร์ลีกานะฮะ AC จิรานินะครับโอ้โหชื่ออ่านยากมากครับบิ๊กจอร์สกดไปตอน 18:38 นะครับสูงแรก1ลูกยกนะครับ1เม็ดนะครับคู่นี้ คู่ที่2บิ๊กจ๊อกกด ทิ้งไว้ก่อนแล้วนะ 18:21 นะครับเป็นบอล เม็กซิโกนะฮะ ปาซูก้า U20 นะครับคู่นี้ครึ่งแรกจบ 2-1 เลยนะฮะกินเต็มครับ และนี่บิน ปิดท้าย VP ของบิ๊กจอร์สครับในกลุ่ม VP นะฮะ บินแรกนะครับ เลเอลโซซิดัดนะครับสูงแรก1ลูกนะครับยกไปนะครับจบ 1-0 นะครับ 0-1 บินที่2ลาซิโอพบปอโต้นะครับจบ 1-1 กินเต็มฮะแล้วก็บินที่3ลองนะครับ บิ๊กจอร์สลองเรนเจอร์ไปนะครับ1ลูก กินเต็มครับ ก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับคนที่ติดตามบิ๊กจอร์สในกลุ่ม VP นะฮะ สำหรับ วันนี้นะฮะ บิ๊กจอร์สมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ1คู่แล้วกันครับใน YouTube นะฮะ นี่ครับ เบลเยียมโปรลีกนะฮะ คู่ระหว่างเบียช็อต VA นะฮะพบ ซาเลอรัวครับ ซาเลอรัวนี่อันดับ7นะครับเบียช็อตนี่18นะครับ7ไปเยือน18นะครับคู่นี้เตะกันเวลา 2:45 นะครับ เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้กันนะฮะ นี่ครับ นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับซาเลอรัว ชนะ 5-2 นะครับ ซาเลอรัวเจ้าบ้านนะครับสำหรับวันนี้เบียร์ช็อต VA เจ้าบ้านนะครับ10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะฮะชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 เลยนะฮะเขามีสูงแรกทั้งหมด 9 เกมครับ มีเกมเดียวที่เสมอ 0-0 นะฮะ แล้วเรามาดูทีมเยือนครับ นี่ครับซาเลอรัวครับ 10 นัดหลังสุดนะฮะชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 นะฮะ เขามีสูงแรกทั้งหมด 9 เกมเหมือนกันครับ คู่นี้นะครับเป็นบอลสกอร์สูง เป็นบอลเข้าแรกตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะฮะบิ๊กจอร์จคิดว่านะครับ ครึ่งแรกน่าจะมีสกอร์นะครับบิ๊กจอร์จเลือกกดสูงแรกในราคา 1 ลูกนะครับ 1 ลูกนะครับ รอบอลเตะสัก 5-10 นาทีย้ำ ครึ่งควบลูกไปนะครับ ต้องขออภัยนะครับลายมือสวยนะฮะ ย้ำครึ่งครบลูกไปหรือ ครึ่งลูกไปนะครับ บิ๊กจอร์จคิดว่าครึ่งแรกน่าจะมี 1 เม็ดนะฮะ ฟันธงครับ และบิ๊กจอร์จขอแนะนำกลุ่มนะครับกลุ่มที่บิ๊กจอร์จกดบอลสดให้ทีเด็ด ทุกวันนะครับกลุ่มนี้ฮะ นี่ VP UFA 88 นี่ฮะ เป็นบอลเป็นกลุ่มนะครับที่โยนทีเด็ดทุกวันนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจดาวพี่เป็ด นี่ครับ ป๋าเงี่ยมด้วยนะฮะ ส่งทีเด็ดเข้ากลุ่มนี่ของเจดาวเมื่อคืนนี้ครับ นี่น้องเหมยลี่นะฮะ นี่ของบิ๊กจอร์ดนะครับ นี่พี่เป็ดเมื่อเช้านี้นะเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VP กลุ่มนี้นะครับของ บิ๊กจอร์ดนะฮะ แอดไลน์มาครับไลน์บิ๊กจอร์ดอยู่ท้ายคลิปนะครับ joss_88 นะครับไลน์ส่วนตัวบิ๊กจอร์ดนะฮะแอดไลน์มาเลยครับ เข้ากลุ่มฟรีฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์ดต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บิ๊กจอร์ดด้วยนะฮะสวัสดีครับ